คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในเกม Wild Coaster นะทุกคนนะอ่ะโอเค ก็วันนี้นะครับผมก็พาทุนมา500นะทุกคนนะอ่ะก็ มาดึกหน่อยนะครับวันนี้เนาะก็ จัดเกมอะไรมาเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็จัดเกมอะไรวะลืมต้นไม้ต้นมะม่วงล่วงหน้าบ้านนะครับนะ <laughs> ต้นไม้ขอพรอะไรสักอย่างเนี่ยอันมั่งคั่งนะผมลืมเลยนะชื่อมันเต็มๆนะอ่ะโอเคไม่พูดเยอะนะครับก็หนอมาเกือบมือนะ <laughs> ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะอ่ะเดี๋ยวลงไล่กันเลยแล้วกันนะครับ อาจจะลงไปก่อนแล้วแหละคลิปก่อนหน้านี้นะครับต้นมะม่วงลงหน้าบ้านนะครับอ่ะโอเคนี่ก็เป็นคลิปที่2นะทุกคนนะ ก็จะมา จัดแบบ ทูฟีเจอร์แล้วกันนะครับอ่ะไปดูกันเลย ก็อย่าลืมนะครับผมขอคนละ1ไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอ้ยเป็นหวัดนะครับทุกคนนะ ขอใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรดูของค่าย PG นะครับเนาะก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าเสียงผมพูดเบาหรืออะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้นะทุกคนนะคลิปนี้ไม่รู้ว่าเสียงเบาหรือเปล่านะพอดีผมไม่ได้ใส่ไมค์นะ โอเคเสียงมันก็จะแตกๆหน่อยนะครับนะ โอ้ย วายมาหน่อยที่บักปรอบ มาว่ะ มาว่ะ มาว่ะมาว่ะ มาว่ะรถไฟ อ่ะเหลือ7หมุนนะครับจังหวะนี้ก็คูณ5ไปแล้วนะทุกคนนะ ก็ตัวคูณนะครับก็จะขยับขึ้นตามคอมโบเหมือนเดิมนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ อ๋อ ว้าวรัวๆเลยนะครับ เฮ้ยเอาดิซ้อนมา เต็มกาลาบิล แต่ก็มีสิทธินะที่จะลงมาซ้อนนะครับ โอ้ย เกินไปวะนะ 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 อ่ะโอเคนะครับรางวัลก้อนโตเฉยเลยนะครับสำหรับเกมนี้สมมุติว่าวายมันมาบนกับล่างตรงกันนะทุกคนนะมันก็จะเป็นแถวเดียวเลยนะทุกคน แถวเหมือนชิงช้าล่ะ เอ้ยเขาไม่เรียกชิงช้าเขาเรียกรถไฟเหาะนะครับ <laughs> แล้วกูมาเรียกชิงช้าตั้งนานพวกมึงก็ไม่บอกกูเลยบอกปอบเอ้ย หัวจะปวดนะครับนะ เฮ้ย เขาเรียก รถไฟเหาะนะครับเอ้ยกูก็มาเรียกอะไรวะชิงช้า <laughs> อามไส้ อ่ะโอเค ขาดทุนนิดหน่อยนะครับอ่ะไปกันต่อ กดหยุดไปเลยนะครับนะเน้นไวหน่อยนะครับขี้เกียจช้าทุกคนไม่ชอบเลยนะไม่ชอบเลยนะชักช้านะ โอ้โห ตีหนึ่งตีสองพี่ยังไม่นอนยังไม่นอนนอนนอน ทางบ้านเกิดเพลงมาร้อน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  โอ้โห เรียบร้อย เต็มคาราเบล มาอย่างนี้เต็มคาราเบล เรียบร้อย โดนอีกแล้ว เต็มคาราเบล อีหยังวะ อ่ะไป30ไปเลยปะ <laughs> เฮ้ย เหนื่อยจริงๆ รถไฟเหาะนะครับเรียบร้อย เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล โอ้ย เอาดิวายมานี่วายมาตรงอย่างนี้เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นจังได เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไง นะครับวายมาตรงอย่างนี้ก็เป็นแถวนะทุกคนนะ แซบลา เป็นจังได ข้างนอกไม่แตกนะครับเอ้ย ข้างในไม่แตกนะครับมาแตกข้างนอกนะทุกคนนะ <laughs> โอเค แล้วซื้อโชว์ให้ดูด้วยนะครับไม่พออีก750พอไม่เอาอะ ไม้ละ20ไปเลยนะครับ จัดแบบจุกๆเน้นๆเต็มข้อเต็มแข้งหยุดไปเลยเฮ้ย5 scatter ด้วยมาดิมาดิ อ่ะโอเคทุกคนซื้อมานี่ถ้ามัน ไม่ขาดทุนแล้วผมก็จะหนีเลยนะทุกคนนะ อ้าวชิบหายแล้ว ว้าวเยอะจัดนะครับวายมาเหมือนเมื่อกี้ยังได้สุดเลยนะทุกคนเฮ้ยซ้อนหรือเปล่า โอ้โหมันจะซ้อนหลายรอบเนี่ยเกมนี้แหละ โอ้โห แบบปอบมึงเอ้ย อุ้ยวายมาใกล้เคียงทุกคนตรงเปล่าตรงเรียบร้อย อ้าวแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเลยปอบ โก หัวจะปวด เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้า อย่าบอกนะว่าหมดทุกรอบเลยอะ เฮ้ย จะรู้อ่ะ เออ โอ้โหได้ตัวโอ้โหได้ตัวถูกจัดนะครับ กระติกน้ำ โอ้ย โอ้โหวายจะมาตำมะเขือพวงอะไรอีกวะเนาะ ดูดกลับอีกแล้ว ชีวิตเนาะชีวิต น่าจะไม่ไปต่อนะเมื่อกี้นะโอ้ยไม่มีใครห้ามผมเลยนะครับนะ เอ้ามาวาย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 มาอย่างนี้เป็นไง โอ้ย เต็มคาราเบลเต็มคาราเบลคูณน้อยจัดนะครับคูณน้อยจัด โอ้โห คูณน้อยเกินนะครับ มาสวยตั้งแต่ไม้แรกเลยเว้ย <laughs> คือเกมรถไฟเหาะนะครับเกมนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าวายมันจะ อยู่ที่เดิม3รอบนะทุกคนนะ วายมีเอ้า สอนสักทีอ่ะไม่ดีขึ้นเลย มาหลอกให้จากเอ้ยไม่มาหลอกอะไรแล้วก็เรียกมาหลอกให้อยากแล้วจากไปนะครับผมเอ้ามาต้องซ้อนเลยแหละจังหวะนี้โอ้โหมันไม่ซ้อนสักทีหนึ่งเลยทุกคนนะ scatter ก็ขยันมาเหลือเกิน3อันเนี่ย ปั๊บโอ้โหเอาดิยังมีลุ้น จัมโบจัมบะมับก็ไปมับก็ไป <laughs> โอเคโอเค เอาไว้มาอีกแล้วนะครับขอไว้บนอีกตัวนึง คือมัน ช่อง1กับช่อง2เนี่ยทุกคนนะมันก็สำคัญมากเลยนะ โอ้โห เอาดิ ปะโท อ่ะอีก2หมุนนะครับ จะได้อะไรไหมวะเนี่ยโก ไหลไปลูกพ่อเฮ้ยสวยเจลงมาต่อเอ้าสวยยาวไปดิ เต็มคาราเบล291นะครับนะอ่ะโอเค <laughs> อะไรวะ เต็มข้อ อ่ะโอเค19ทุกคนนะคูณถึง19นะครับทุกคนดู <laughs> ของจริงไหมล่ะ อ่ะซื้ออีกรอบหนึ่งไปซื้ออีกรอบหนึ่ง วันนี้มาแบบสุดๆอ่ะ มา จัดแบบจุๆกี่นาทีเนี่ย9 นาทีแล้วนะครับคลิปยาวๆเลยดูเพลินๆไปเลยนะทุกคนนะ มาดิ อุ้ย วายมาข้างบน2ตัวอย่างนี้เป็นไง ข้างล่างยังไม่มีวาย โป๊ะเข้าไปดิ โป๊ะเอ้ยสอนดิ คือมันจะซ้อนหลายรอบแต่ scatter ที่3ตัวแม่งมาบ่อยจริงๆเหมือนมันมาดักหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ หวานเจี๊ยบนะครับนะ <laughs> เฮ้ย10หมุนนะได้เพิ่มมานะ โอ้ย เต็มเต็มนะครับ มาแล้วมันต้องมาเลยว่า scatter โอ้ยดูขยันจริงๆนะทุกคนนะ scatter นะ มันเหมือนกับว่ามัน มาดักไว้นะทุกคนนะ อ้าวเรียบร้อย คือถ้าไม้นี้ไม่แตกนะผมว่า ต้องหนีจริงๆแหละทุกคนเพราะว่ามัน ไม่ work อ่ะ20กว่าหมุนนะโอ้โห ไหน โอ้โหเอาจริงเหรอเนี่ย โอ้โหไม่น่าจะแตกเหรอทุกคน ไปต่อไม่ไหวว่ะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับไม่ไหวจริงๆ ขยับมาไว้ ตรงกันหน่อย แล้วไม่มีอะไรอีก <laughs> โอ้ยหัวจะปวด อ่ะคูณ13ขอเน้นๆหน่อย จังหวะนี้เต็ม100กว่าได้อยู่ โอ้ยน้ำตาจะไหลนะครับรอบสุดท้ายขอให้ได้ขอให้โดน โอ้โห อ่ะโอเคทุกคน ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะก็500บวกมาเกือบ 2,000 นะทุกคนนะเฮ้ย ดุดันจริงๆนะครับผมอ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเลยทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกลูหวานเจี๊ยบ